วัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับสำหรับหลังจากที่เราทำการลงตัว Ubuntu เวอร์ชันยี่สิบสี่ เรียบร้อยนะครับ เราสามารถท่องเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับ พวกในเรื่องของใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น Firefox นะครับ หรือว่าจะดาวน์โหลดที่เป็นในส่วนของ Google Chrome ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อทำการท่องเว็บนะครับ ทีนี้นะครับเราสามารถใช้พวกเบราว์เซอร์ในการท่องเว็บไซต์ต่างๆ แล้วก็เมนูต่างๆ เดี๋ยวเรามาพาทัวร์กันว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของตัว Ubuntu เองนะครับ มันก็จะมีในปุ่มของ Setting นะครับ มันจะมีแท็บพวก Network นะครับ Network เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นใช้สายแลนหรือว่าที่เป็นตัว Wireless นะครับ ในเรื่องของ Bluetooth ก็ Support ในเรื่องของ Display นะครับ กรณีเรามีการ์ดจอนะครับ เราสามารถไปดาวน์โหลดพวก Driver การ์ดจอมาลงได้ในสำหรับตัว Ubuntu นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผม search ดูนะครับสำหรับอาทิเช่น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ มันก็จะมี Support ในเรื่องของตัว Linux นะครับ เราอาจจะไปทำการดาวน์โหลดมาทำการติดตั้งนะครับ เพื่อให้ภาพคมชัดมากยิ่งขึ้นสำหรับตัว Ubuntu นะครับสำหรับ Driver Sound เราก็สามารถทำการปรับได้ว่าเอ้ยเราซื้อโน้ตบุ๊กเวอร์ชันอะไร เออโน้ตบุ๊กยี่ห้ออะไร เราก็เข้าไปดาวน์โหลดให้ถูกนะครับว่าเอ้ย โอ เอส จะเป็น Linux นะครับ ในเรื่องของ Power การจัดการ Multitasking นะครับ ในการปรับพวก Workspace ต่างๆ Multi Monitor ต่างๆ นะครับ ในการปรับพวกสไตล์ต่างๆ ว่าคุณชอบเป็นแบบ Default หรือว่าเป็น Dark นะครับ คุณสามารถทำการปรับได้หมดเลยนะครับ ในส่วนพวกนี้นะครับ เพราะว่า Wallpaper ค่อนข้างสวยงามนะครับ ในเรื่องของ Ubuntu Desktop นะครับ คุณสามารถทำการปรับขนาดไซส์ได้นะครับ ขนาดฟอนต์นะครับ ในเรื่องของตัว Panel ต่างๆ font size ต่างๆ เราสามารถทำการปรับได้ตามความเหมาะสมของเรานะครับ พวกนี้ แล้วก็ในเรื่องของ position นะครับสกรีนว่าจะอยู่ตำแหน่งไหน พวกนี้เราสามารถทำการปรับได้หมดเลย ในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับอ่ะเมื่อเราเข้าเข้ามาอาทิเช่นเว็บแอปในส่วนของการเครื่องคิดเลขนะครับอ่ะหรือว่าเราจะ search แอปต่างๆ เราสามารถนะครับทำการดาวน์โหลดติดตั้งเพิ่มเติมได้ ติดตั้งฟอนต์ได้นะครับ ในเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับ พวกนี้เราสามารถทำการอัปเดตเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพวกนะครับเอ่อ search นะครับ การค้นหาต่างๆ เราสามารถเปิดแอป search search ได้เพื่อทำการค้นหา ในเรื่องของคีย์บอร์ดนะครับ เราสามารถเพิ่มที่เป็นภาษาไทยลงไปได้นะครับ พวกนี้นะครับ เพิ่มภาษาไทยลงไป กรณีถ้ามีภาษาจีนด้วยก็สามารถเพิ่มภาษาได้ แล้วก็วิธีการเซตนะครับ พวกต่างๆ การสลับเปลี่ยนภาษาเราสามารถทำได้หมดนะครับ พวกนี้เราสามารถทำได้หมดเลย ก็เวลาสลับภาษามันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เป็น E N T H นะครับ พวกนี้เราก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราทำการเซตคีย์บอร์ดเป็นอะไรนะครับ ในเรื่องของ Color พวกนี้เราสามารถปรับได้อ่ะ Printer นะครับ Add Printer อ่ะในเรื่องของ Privacy and Security นะครับ เราสามารถทำการ เอ้ย ลบไฟล์ history ต่างๆ นะครับ เรื่องการ talk เอ่อ track location ในเรื่องของ Screen Lock นะครับ การปรับล็อกของหน้าจอ ในเรื่องของ System เองเราสามารถปรับ Regional นะครับ ปรับปรับว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศอะไร Date Time นะครับมี User Login เราอาจจะแยกเป็น User ของคุณพ่อนะครับ คุณแม่แล้วก็ลูกนะครับ เราสามารถแยกได้ ในเรื่องของ Secure Shell สำหรับใครที่ใช้ Linux นะครับ เราก็จะมี Terminal ในการใช้งานอยู่แล้วเป็น Command Line นะครับ ในเรื่องของ About นะครับเราสามารถปรับพวก Computer Name ของเราได้ แล้วก็ซอฟต์แวร์อัปเดตเราก็ทำการอัปเดตตามที่เขา recommend หรือว่าจะมาทำการกดอัปเดตเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ พวกนี้มันจะเป็นตัวอย่าง basic พื้นฐานที่คุณอาจจะต้องทราบว่าเฮ้ยในส่วนของตัว Linux มันมีอะไรบ้างในส่วนของ Ubuntu นะครับสำหรับตัว Ubuntu เองมันจะเป็นในส่วนของตัว Desktop นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีinterface สวยงามนะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้ในเรื่องของ additional driver เราสามารถเข้ามานะครับ เลือกค้นหาดูได้นะครับ เรื่อง Ubuntu Software Other Software Update นะครับ Authentication Additional Driver นะครับ พวกนี้เราถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองลงติดตั้ง Ubuntu ดูได้ผมมีคลิปสอนอยู่แล้วว่าวิธีการติดตั้ง Ubuntu นั้นทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าตัว Ubuntu เองตัว Desktop เองมันไม่มี license นะครับ ไม่มี license เหมือน Windows Windows สิบ Windows 11 พวกนี้ครับ คุณก็ต้องไปซื้อที่เป็น Home ถูกไหมครับ Pro นะครับ หรือ Enterprise พวกนี้แล้วเวลาเราทำการย้าย license นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายแบบ license แบบ Home เราไม่อาจเราอาจจะย้ายจากเครื่อง A ไปเครื่อง B ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าการย้าย license มันต้องเป็นแบบ เอฟ พี พี คือจ่ายแพงกว่าปกติ license Windows 11 ตัวที่เป็นในส่วนของ Home หรือว่าตัว Pro นะครับที่เป็น เอฟ พี พี อยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะครับ เพราะว่ามันจะมีสมมติว่าเราสามารถทำการย้ายจากเครื่อง A เป็นเครื่อง B กรณีเราเปลี่ยนฮาร์ดแวร์ แต่ตัว Ubuntu เองนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดนะครับตัว Desktop มาติดตั้งได้เลย เพราะว่ามันจะเป็น freeware นะครับ พวกนี้เราสามารถใช้งานได้เลย นอกจากเราจะใช้ตัว Ubuntu ที่เป็นตัว Pro นะ แต่ตัวนี้เป็นตัว Desktop ธรรมดานะครับ ซึ่งฟรีนะครับ บน Terminal ต่างๆ เราสามารถใช้พวก Command Line ต่างๆ นะครับ อาทิเช่น ls อ่ะขออนุญาตอ่าเปลี่ยนเป็นอังกฤษนะครับอ่า ls เราสามารถเนี่ย พวกนี้เราสามารถใช้ Command ในการในการ execute ดูได้นะครับ พวกนี้นะครับอ่ะพวกนี้ในการจัดการนะครับ อยู่ว่าตอนนี้path อะไรนะครับ มันจะมี command พวกอย่างเงี้ยครับอาทิเช่น who am I พวกนี้เราอาจจะต้องรู้เพิ่มเติมอ่ะสำหรับคนที่เซียน Linux ก็อาจจะเข้ามาใช้เพิ่มเติม แล้วก็ใครอยากจะติดตั้งพวก Docker นะครับ แล้วก็ลงพวก เอ็น แปด เอ็น นะครับ N เอ็น แปด เอ็น เราก็สามารถทำการติดตั้งดูได้นะครับ พวกนี้มันจะเป็น freeware ทุกอย่างนะครับที่อยู่บนสำหรับใครที่อยากจะใช้ตัว Google Chrome เองจริงๆ เราก็สามารถทำการติดตั้งได้เหมือนกัน ก็เข้าตัว Google Chrome เลย แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับอขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ พวกนี้มันก็จะมีติดตั้งจริงๆมันมันจะ detect จากพวกตัวดาวน์โหลด พวกนี้มันจะ detect จากตัวเบราว์เซอร์นะครับไอตัวเห็นไหมครับตัว โอ เอส ว่าตอนนี้เราติดตั้งบน Linux นะครับ เราติดตั้งบน Debian แล้วก็ในส่วนของ Ubuntu แล้วก็กด accept แล้วมันก็จะทำการดาวน์โหลด แล้วก็ไปดับเบิลคลิกติดตั้ง จริงๆ คอนเซปต์มันเหมือนตัว Windows นะครับ อยู่ที่ว่าทุกคนเปิดใจหรือเปล่าสำหรับใครที่แค่ใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ท่องใช้เบราว์เซอร์เข้าอินเทอร์เน็ตเล่นไลน์อะไรต่างๆ เราสามารถทำได้ แล้วก็สำหรับใครที่ ใช้ service ของเป็นพวก Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือว่าเป็น Gmail คุณจะใช้ในส่วนของ Word Excel PowerPoint ที่เป็นออนไลน์ผ่านเบราว์เซอร์หรือว่า Gmail ที่เป็นพวก Sheet Doc ออนไลน์คุณสามารถทำได้เลย เพราะว่ามันผ่านตัวเบราว์เซอร์อยู่แล้วนะครับ คุณไม่ต้องตกใจ เพราะว่าข้อมูลของเราเก็บอยู่ใน Cloud Storage อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Google Drive ในส่วนของ OneDrive นะครับอ่ะพวกนี้หรือว่า Dropbox ต่างๆ คุณสามารถ ใช้งานได้ เพราะว่ามันจะผ่านตัวเบราว์เซอร์ คุณไม่ต้องห่วงในเรื่องของ โอ เอส Operation System นะครับ ว่าคุณจะใช้อะไร แล้วก็เบาด้วยนะครับ ตัวนี้เบาคือฮาร์ดแวร์ไม่ต้องแรงมากนะครับ คุณก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าตัว Linux เองมันไม่ค่อยกินทรัพยากรเหมือนตัว Windows นะครับ ตัว Windows มันก็จะมีในเรื่องของตัว กินพวกกราฟิกต่างๆ แล้วก็ในส่วนของแอนตี้ไวรัสคุณไม่ต้องห่วงเลย ไวรัสค่อนข้างน้อยสำหรับตัวบน Linux นะครับ เพราะว่าช่องทางพวกแฮกเกอร์ส่วนมากจะโจมตี ในเรื่องของตัว Windows มากกว่า แต่ก็พยายามอย่าไปเข้าเว็บพวกเสี่ยงนะครับ หรือว่าเว็บแคกต่างๆ หรือว่าเว็บอะไรต่างๆ ที่การพนันอะไรต่างๆ พยายามจะไม่เข้านะครับ เพราะหลีกเลี่ยงนะครับ เพื่อป้องกันการอาจจะติดมาแวร์บนเครื่องตัว Ubuntu ก็สามารถเป็นไปได้ แต่ถ้าเราเข้าเว็บแบบทั่วไปอาทิเช่น Windows สยาม บี บี ซี นะครับ เว็บฟุตบอลดูทั่วไปนะครับดูบอลดู YouTube นะครับ เล่น Facebook ไอ จี อะไรต่างๆ เราสามารถใช้งานได้ เพราะว่าในส่วนนี้ของเรื่องของซอฟต์แวร์อัปเดต มันก็ค่อนข้างใหม่เหมือนกันก็ซอฟต์แวร์อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องของ ซี วี อี ก็ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ถูกเป็นช่องโหว่อะไรมากเท่าไหร่ แต่ก็ทาง Product เองของ Ubuntu เอง Linux เองเขาก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับ ในการดาวน์โหลดต่างๆนะครับสำหรับใครที่อยากติดตั้งฟอนต์พวกไทยสารบัญอะไรต่างๆ ก็คุณก็สามารถทำได้นะครับ ก็อย่าลืมลองมาใช้งานกันดูได้นะครับ ในเรื่องของตัว Ubuntu นะครับ เพราะว่าตัว Ubuntu เองก็ support ทั้ง ซี พี ยู ที่เป็นตัว เอ เอ็ม ดี แล้วก็ในส่วนของฝั่ง Intel นะครับอ่าเราสามารถเข้ามาสำหรับใครที่อยากลง driver ต่างๆนะครับ เราจริงๆจริงๆผมจะบอกว่าการที่เราจะ ลองใช้ Ubuntu ดูนะครับคุณอาจจะ ลองหา driver ดูว่าคุณมีคีย์บอร์ด มีเมาส์อะไรว่ามัน support ในเรื่องของตัว Ubuntu หรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราอาจจะ search เมาส์นะครับ แล้วตามด้วย ในเรื่องของ โอ เอส Linux นะครับ ที่เป็นตัว Ubuntu แล้วเราดูว่าเฮ้ยมันมีซอฟต์แวร์ทางด้านนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างที่ผม search เองเนี่ย ตัว NVIDIA เองมันก็จะมีบอกว่ามัน support ในเรื่องของตัว Linux ที่เป็น ตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะครับ ก็ Linux ที่เป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็เป็นตัวอ่าการ์ดจอเวอร์ชันนี้เราก็สามารถกดวิวแล้วก็ดาวน์โหลดต่างๆนะครับ ในเรื่องของ Driver เห็นไหมครับ มันก็จะมี Driver เวอร์ชันมันก็ไม่ได้เก่าเลยนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันอ๋อ release date ก็คือ สิบเอ็ดไอ้สิบเจ็ด June สองสิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ มันก็ support นะครับ ก็กำลังจะบอกว่าจริงๆ ถ้าใครซื้อ Windows มาเปล่าๆนะครับ ที่เป็น DOS หรือว่าประกอบคอมไม่อยากลงตัว Windows นะครับ คุณก็สามารถใช้ Ubuntu ได้ แต่สำหรับสายเกมนะครับ ก็ อาจต้องอาจท่านอาจจะต้องลองเองดูนะครับ คุณอาจต้องลองเองเพราะว่าผมไม่ได้มีการ์ดจอแรงๆ ที่เป็นแบบ เอ่อ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ หรือว่าซีรีส์ ห้าพัน ต่างๆ ก็แต่ผมชี้ชี้ช่องทางแล้วว่าเฮ้ยจริงๆ มันมี driver นะครับสำหรับการรองรับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองกันดูนะครับ พวกนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานนะครับสำหรับตัว Ubuntu จริงๆ จะบอกว่าเอ้ยอย่างในตัว แฟ้ม Folder นะครับ คุณก็ เหมือนตัว Windows เลยมี Desktop ดาวน์โหลดนะครับ Document Music Picture Public นะครับ พวกเนี้ย คุณก็เก็บนะครับ อ่ะ พวกเนี้ยก็ใช้งานได้ตามปกติ อ่ะอาทิเช่นอาจเราอาจจะไปลองดู อ่ะ เดี๋ยวผมดูซิสำหรับใครที่ใช้ OneDrive Agent เดี๋ยวผมลอง search ดูเลยนะครับ จริงๆ OneDrive มันใช้ ผ่านตัวนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ OneDrive Desktop แต่สำหรับใครที่ใช้ใช้ผ่านเบราว์เซอร์มันก็สามารถใช้ได้ได้อยู่แล้วนะ คุณก็ sign in เข้า office dot com แล้วก็หรือ outlook dot com แล้วคุณก็ทำการ sign in ด้วยอีเมลของคุณ แต่นี้ลองดูวิธีการติดตั้งตัวโปรแกรมต่างๆ จะต้องผ่านตัว App Center นะครับ เข้าไปที่ Show App แล้ว search คำว่า App Center นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งแอปที่เราต้องการอาทิเช่นในส่วนของตัวที่เป็นตัว Google Chrome Stable นะครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วคุณก็ใส่ password ลงไป เดี๋ยวมันจะทำการติดตั้งพวก ตัวโปรแกรมต่างๆ ที่เราจะต้องทำการติดตั้งนะครับนะพูดง่ายๆมันผ่านตัวที่เป็น App Center นะครับ พวกนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาดูได้จริงๆ ก็มีเกมง่ายๆนะครับ เกม ลองดูเกมนะครับที่คุณอาจจะเล่นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Development Product Activity นะครับ อ่ะ Productivity นะครับ อ่ะ พวกนี้ต่างๆ คุณจะใช้งาน คุณจะดาวน์โหลดต่างๆ หรือคุณจะดาวน์โหลดเป็นตัว execute เข้ามานะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราทำการติดตั้งพวกนี้เราก็จะต้องนะครับทำการพวกนี้ก็ติดตั้งนะครับ อ่ะ อ่าสำหรับตัว could not display OneDrive dot exe install all Windows or DOS program file อ๋อ ตัว OneDrive เองขออนุญาตครับ โทษทีครับ ตัว OneDrive เราไม่สามารถทำการติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวลองดูซิถ้าเป็น App Center มันได้ไหมนะครับสำหรับตัว OneDrive อาจจะไม่ได้ จริงๆ ตัว OneDrive เองเราก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เราอาจจะทำการใช้ผ่านหน้าตัวผ่านตัวเบราว์เซอร์อยู่แล้วนะครับอ่าตัว Microsoft เองอาจจะไม่ support ในเรื่องของตัว Ubuntu นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ